สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เอาซูแนลพาพี่พาน้องมาตกปลาชะโด นะครับสำหรับหมายจะเป็นหมายธรรมชาติครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งพี่น้องนะครับ นี่ ที่ทดลองเบิ่งนะครับ แต่น้ำลักษณะน้ำมื้อนี้ น้ำเป็นตื้นๆครับพี่น้องทดสอบลองลองลองตกน้ำตื้นๆเบิ่งนะครับว่าปลาชะโดนี่สิเข้าบ่ นะครับ ครับบรรยากาศมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วพี่น้องนะครับบรรยากาศแบบนี้บ่ค่อยมั่นใจปานใด อ่ะเดี๋ยวลุ้นนำกันครับพี่น้องเดี๋ยวเตรียมการกันครับ เอาพี่น้องครับกสิมาแนะนำเหยื่อนะครับสำหรับที่ใส่ในการตกปลาชะโดครับพี่น้อง นะครับสูตรในการอ่อยครับพี่น้อง ใน อ่อยก็สิเป็นซี่โครง นะครับพี่น้องซี่โครงไก่ครับนี่ครับ ซี่โครงไก่ ครับสูตรตกพี่น้องก็คือเก่าครับเหยื่อสดอกไก่พี่น้อง นะครับเหยื่อสดอกไก่ มีปลาเข้ามาจะหน่อยพี่น้อง <laughs> ก็เลยก็เลยหันหันหน้าเบิ่งเบิ่งปลาก่อน นะครับอ่ะพี่น้องครับนี่นะครับสิเป็นอกไก่นะครับ อ่ามื้อนี้นะครับมี ตลาดยามเช้ามีไข่ไก่พี่น้องสิใส่เอ้ยตัวที่พี่น้องใส่ไข่เป็ดครับสิเป็นไข่เป็ดนี่ครับแล้วก็เลือดหมูครับ เป็นขวดนะครับนี่ อ่ะนี่แหละพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิเตรียมเหยื่อนะครับเตรียมเหยื่อแล้วก็สิอ้อยอ้อยเหยื่อก่อนหลังจากที่โยนใส่ปลาทูไปแล้วนะครับมีปลามาบ่อน บ่อนใส่อยู่นะครับแต่หากว่าบ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้องเพราะว่าลักษณะไม้ที่ที่สิใส่มื้อนี้นะครับที่เป็นน้ำตื้นๆครับ สิลองทดลองเบิ่งน้ำตื้นๆที่พอมีมีโตบ่ นะครับอ่ะ เดี๋ยวเตรียมการเตรียมเหยื่อครับพี่น้อง นะครับ ขั้นแรกก็สิเป็นการการอ้อยกันครับนะครับสับซี่โครงก่อน นะครับสับซี่โครงไก่ก่อน เอาพี่น้องครับหลังจากที่เฮาสับละเอียดแล้วนะครับเฮาก็สิมา ปรุงเหยื่ออ้อยพี่น้องนะครับปรุงเหยื่ออ้อย ไข่เป็ดครับพี่น้อง เอาสุแนวเอาแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ เออเอามือจกจังซี่มัน มันมักตัวปลา ครับนี่พี่น้อง ตัวใดที่ มันติดกันในเฮาก็ ยืดๆให้มันน้อยๆที่สุดครับพี่น้องอย่าให้มันใหญ่หลายครับอย่าให้มันใหญ่หลาย ผสมให้เข้ากันแบบนี้เลยครับ นี่ ครับพี่น้องเรียบร้อยครับนี่ สูตรในการอ้อยพี่น้อง ได้ผลสุกเทือเลยครับครับ ได้งัดได้ตึงคือเก่าครับพี่น้องนี่ นี่ครับ สูตรในการอ้อยนี่ครับสุดยอดดีพี่น้องสูตรนี้ เอาปรุงรสเรียบร้อยนะครับใส่เหยื่อเรียบร้อยเฮาก็ สิอ้อย ตำแหน่งที่เฮาสิโยนเบ็ดครับพี่น้อง นี่ครับ สามถุงครับ ผสมเลือดครับ มัดใส่ถุงเลยครับพี่น้อง นี่ครับมัดใส่ถุงแล้วครับ เรียบร้อยครับ เหยื่อไปตำแหน่ง บ่ต้องโยนไกลครับพี่น้องบ่ต้องโยนไกลครับโยนตำแหน่งที่เขาสิตกครับ นี่ นี่ ไปไปแล้วตัวหนึ่งครับ หลังจากที่เขาอ้อยพี่น้องโยนเหยื่อไปแล้วเขามาเตรียมนะครับเตรียมเหยื่อเขาที่สิเกี่ยวตะขอเบ็ดครับ ก็จะเป็น อกไก่เนาะพี่น้องนะครับอกไก่คือเก่าครับ อื้อเจ๋งแน่ นะครับอย่างแรกเลยครับก็ เอาหนังออกก่อนพี่น้องตอนแรกเอาหนังออกก่อน นะครับ เสร็จแน่จังหน่อย แนวที่มันลุยๆเนื้อที่มัน สีขาดขาดนี่เขาก็เอาออกรถพี่น้องนะครับ เอาไว้อ้อยครับอันนี้เอาไว้อ้อยได้ นี่ส่วนแข็งๆนี่สิดีครับพี่น้องกระดูกน้อยๆเอาออกเลยครับ อย่าให้มีกระดูกเลยครับพี่น้อง นะครับ ปาดสูตรเอาสูตรนี้คือเก่าครับ นี่ ที่เป็นแบบนี้สู้คลิปครับพี่น้อง นี่ครับ ในแบบของเอาซูเนียลคือเก่าครับพี่น้องเงาๆไหลลงคอนะครับบ่ผิดหวัง นะครับ ปาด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 ไว้แล้วครับ อ้าวเรียบร้อยครับพี่น้องปาดไว้ครับ ตะขอนะครับก็เป็นคือเก่าครับพี่น้องเป็นตะขอสูตรเอาซูเนียลครับในในรูปแบบของเอาซูเนียลนะครับเพจเองพันเองครับพี่น้องนะครับรับใส่ ในผลนะครับ ครับมีวางจำหน่ายนะพี่น้องครับมีวางจำหน่ายเรานะครับห่อละห้าสิบบาทได้สามตะขอครับ ได้สามตะขอ พี่น้องเขาไปเบิ่งใน YouTube ได้ครับว่าวิธีการเห็ดวิธีการพันแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเกี่ยวตะวัดคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้ คำหน่อยคำใหญ่สลับครับพี่น้องสลับกันไป นะครับ คำหน่อยคำใหญ่สลับไป นะครับ น้ำก็ตื่นน้ำพี่น้องมื้อนี้จักสิไปจะได นะครับนี่ครับอ่ะ อู้มาบ่อนอยู่ใส่หน่อยครับพี่น้อง มีบ่อนมีบ่อนใส่อยู่ นะครับ อ่ะ เกี่ยวเหยื่อเรียบร้อยเฮากับปรุงเหยื่อครับพี่น้องมื้อนี้เมื่อกี้ปรุงเหยื่ออ้อย มื้อนี้เฮาก็ปรุงปรุงเหยื่อสิตกครับ อ่ะมื้อนี้ได้ไข่เป็ดครับพี่น้อง ไข่เป็ดไข่ไก่ก็ บ่เกี่ยวดอกพี่น้องหากว่าเฮามีตัวใดเฮาก็เอาตัวนั้นนะครับ เอาตัวนี้จะใส่สองฟองนะครับพี่น้อง สองฟอง นะครับแล้วก็ใส่เลือดครับ เลือดใส่เลือด เขย่าเขย่าจักหน่อยนะครับให้เลือดแตกตัว เนาะ โอเคครับต้องใส่หลาย นะครับ เราให้มันมันข้าว พี่น้อง เขย่าครับเขย่าคือเก่า <laughs> ทุกคลิปที่เขย่าแบบนี้นะครับ บ่ต้องคนครับตัวนี้ใช้สูตรแบบนี้เขย่าเลย แหมเรียบร้อยครับพี่น้องโอ้ แดงคักเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมเนาะ ครับ แช่เหยื่อเขาไว้นะครับประมาณสิบ สิบห้านาทีนะครับระหว่างที่เขาเกี่ยว เกี่ยวเหยื่อไว้ นะครับหลังจากที่เขาเตรียมเหยื่อเรียบร้อยเดี๋ยวก็สิพาพี่พาน้องนะครับลงเบ็ดเลยครับ
โอ้ยอยู่พี่น้องอยู่ อย่าไป อย่าไป ย่างไป เมื่อกี้ไปเขาครับตัวนั้นครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบางแรกแหกมัน เป็นผลงานแรกครับ สะดุปกสะดุหน่อยให้เขาครับพี่น้อง เพราะว่า ลักษณะไม้ที่เลือกนะครับเป็นน้ำตื้นนะครับที่เป็นใส่นี่แหละพี่น้องนี่ครับ ใส่แดดเดียวพี่น้องครับลุ้นกันต่อครับ
เอาเอาพี่น้องพี่น้อง สายมือสายมือออกเลยพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้วครับดึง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 เลยครับพี่น้องไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาพี่น้องไปแล้วไปแล้ว โอ้พี่น้องค่ายครับค่ายครับ นี่ พี่น้องพี่น้องสายมือมีอาการครับพี่น้อง ไปเลยพี่น้องครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปแบบค่อยๆนะพี่น้อง อืมอืม รอบนี้อยู่ครับพี่น้องพูดครับพี่น้องโดดกลางน้ำแล้วครับพูด นี่ นั่น มาแล้วพี่น้องครับ อืม แห้งดีครับพี่น้องสะดุ้ง เรียบร้อยครับ นี่พี่น้อง ผลงานที่สองครับ ขยับใส่ลงมาจักหน่อยอีกจักหน่อยพี่น้องยับขึ้นเด้อมันยับลงนี่ครับ อาจีใส่โล่แน่นอนตัวนี้ ครับนี่ครับพี่น้องผลงานที่สองครับ พี่น้องพี่น้องสายมือสุดมีอาการแล้วพี่น้อง สายมือสุดไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ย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 ว ไปยังยังยัง ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว วัดสวนพี่น้องวัดสวนวัดสวน สวนพี่น้องสวน โอ้โห โอ้พี่น้อง โอ้โอ้พาไปจอกไหนหรอ มา มานี่ เอานี่พี่น้อง นี่ครับ อือ นี่พี่น้องครับ เป็นผลงานที่สามครับ ใส่บอกไก่ใหญ่พันใดครับอ่ะ นี่ครับพี่น้อง สามแต้มงามๆเลยครับ
เอาพี่น้องครับก็สีมาสรุปผลนะครับในการตกชะโดนะครับสำหรับ นะครับน้ำตื้นๆพี่น้องนะครับน้ำประมาณหัวเข่านะครับเพราะว่าเบิ่งลักษณะสายที่โยนนะครับ มันบ่ลึกนะครับพี่น้องตื้นๆนะครับปรากฏว่าเป็นแบบนี้พี่น้องนะครับปลาเขาเร็วนะครับแต่ว่าปลาเขาเร็วปลาหมดก็คือหมดเลยครับนะครับเพราะว่าหลังจากที่บอนนะครับสองสามตัวนี่แหละนะครับปรากฏว่าก็ได้ได้สามแต้มนะครับพี่น้องสามแต้ม กินต่อเนื่องเลยครับ พอกินต่อเนื่องปั๊บ วันนี้ ปลาก็หมดนะครับบ่มีบอนเลยบ่มีบอนก็เงียบไปเลยนะครับนี่ครับ ถือว่า
ปลาเขาเร็ว แต่ว่าปลาก็เหมือนเร็วนะครับนะสามแต้มงามๆมื้อนี้นะครับ เดี๋ยว คิดว่าอาจจะใหญ่ไม้นะครับพี่น้องสิใหญ่ไม้ไหมเพราะว่าเวลามันก็ ยังบ่เที่ยงนะครับยังพอมีเวลาอยู่อ่ะพี่น้องครับ สรุปสามแต้มครับสำหรับไม้ตื้นๆอ่ะติดตามกันต่อครับพี่น้อง ฝนตกเสยครับพี่น้องเบิ่งครับบรรยากาศฝนตกครับ